แม่ระวัง ไปดูปลาตัวใหญ่เร็ว ไปเลยจะถ่ายให้แม่ดูนะ อย่าปีนแม่รู้ไปหมดอ่ะ เอากลัวเหรอ กลัว
แบบ
เดี๋ยวถ่ายให้แม่ดูนะ แม่อุ้มไปดี แม่ มีปลาเต็มเลยปลาตัวใหญ่ ไอ้ตั้นนี่ไอ้ตั้นเร็ว ยิ้มหน่อย อะไรอ่ะ ไหนให้แม่ดูไงดูพุงสังเกตพุงแล้วพุงกลางเลย เพิ่งกิน เอ็ม เค เสร็จ อันนี้เขาเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เรียกว่าอะไร
เรียกตัวอะไรอ่ะ
F
เดี๋ยว
fish ปลา
หนูไม่ต้องดูหรอกลูก
ไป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 
กลับเถอะวุ่นวายซะแล้ว